เออ
นี่เข้าล็อกพอดี
เหมือนจับวาง
หนึ่ง หนึ่ง ทางรักหนึ่งอย่าง
อุ้ย ยอมบอกแล้วเหรอ เราได้ยินปะน่ะ
น้องได้ยินปะ
ตื่นลูก
ตื่นมาฟังอยู่นี้นะลูก
ตื่น
บอกแม่ทีว่าหนูแกล้งหลับ
ตื่น อันหนึ่งตื่นลูก
อ้ายยิ้มแล้ว
แกก็เล่นเสนียนเลยเราก็นึกว่าหลับ